คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นหรือทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับเว็บ IMI 555 ก็เป็นเว็บที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเว็บด้านในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ครับอันดับแรกนะครับก็ไปดูหน้ากีฬาก่อนนะครับ หน้ากีฬาเนี่ยเขามีให้เราถึง 7 ค่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคาสิโนกันต่อครับ เห็นอะไรไหมครับ ค่ายคาสิโนเยอะมากๆเลยครับ มีถึง 14 ค่ายชั้นนำครับ ไม่ว่าเป็น Sexy WM SA Evo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสล็อตกันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเล่นสล็อตของเว็บนี้นะครับ ดูครับ เว็บนี้เนี่ยมีสล็อต มีค่ายสล็อตครับ ให้เราถึง 14 ค่ายครับ ก็เป็นค่ายชั้นนำทั้งนั้นนะครับ มีโจ๊กเกอร์ มีพามาติก มี CQ9 มี PG ที่สำคัญนะครับ เว็บเนี้ยไม่ต้องโยกเงินเข้าออกให้เสียเวลาเลยครับ และก็เว็บนี้นะครับ เป็นระบบ ฝากถอนแบบออโต้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาสมัครกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไป เล่นเกมที่ค่าย PG เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นเกมที่ชื่อว่าครับ มาดูเกม piggy gold กันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอปรับเบ็ดไปที่ สูงสุดเลยละกันครับ 50 บาท โอ้โหหมุนไป 3 ครั้งเงียบเลยครับ สงสัยเดี๋ยวต้องปรับเป็น โทโบครับ อ้าว พอปรับเป็นโทโบปุ๊บ หมุนรอบเดียวครับ Bigwin มาเลยครับ 500 บาท ไปกันต่อครับ 150 ครับ ได้มาอีก 150 ครับ โอ้โหเงียบเลยครับ อ้าว ยังไงครับ เลยไปนิดเดียวเองครับ พุ2อัน มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ Bigwin อีกแล้วครับ บวกมาอีก 500 ครับ บวกมาอีก150ครับ คูณ2ครับบวกมา300ครับ บวกมา150ครับ บวกมาอีก150ครับ บวกมาอีก150ครับออกบ่อยเหมือนกันนะ150โอ้โหคูณ5ไม่แตกครับ บวกอีก150ครับ ยังไงครับ โอ้โหไม่แตกครับเมื่อกี้อ้าว Bigwin อีกแล้วครับ บวกมา 1,000 ครับ ก็โอเคครับเกมนี้ บวกมานิดหน่อยครับก็ไม่เป็นไรครับไปลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกม piggy gold นะครับผมมีความรู้สึกว่า Bigwin มันแตกง่ายดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ